อุทิศให้ คุณบิดรมารดา คุณครูอาจารย์ อุทิศให้ หลวงพ่อขวัญเมือง หลวงพ่อแม่ หลวงพ่อกายสิทธิ์ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ แป้งอะไรต่ออะไรโยมก็ยกมือ ยกเอาพานน่ะอธิษฐาน แล้วหัวไว้โยมก็จะ แก้อาถรรพ์คนนั้นแล้วคาถานี้ให้นะแก้อาถรรพ์โดยตรง ให้โยมจำไว้เลยนะ ถ้าโยมโดนเดรัจฉานเสน่ห์มนต์ดำมนต์แดงใครแกล้งโยมเนี่ยถ้าโยมไม่ถูกแล้วซึมเศร้าเนี่ยโยมไป สวดคาถาเนี่ยได้เลย นะ เก็บไว้บนหิ้งสักการะ นะ และเป็นมงคลนะ พันโคเนี่ยถือว่าประสิทธินะสำคัญนะโยมนะไม่ใช่ของธรรมดา